สวัสดีครับก็แต่วันนี้มาแคสเกมเศรษฐีนะ วันนี้มาแฮกเกมเศรษฐีแฮกไอ้เจ้าสุ่มเนี่ยเป็นเฟสตินัมนะครับ มี10,000เพชรนะ5,000เพชร5,000เพชรก็มีนะครับ ได้ใช้ได้ตลอดกาลเลยนะผมก็ไม่แน่ใจใช้ได้ตลอดกาลผมก็ไม่เคยจะ เพิ่งมาทำนะ มาไปดูกันเลยนะครับ เข้า File Explorer นะต้องไปโหลดจาก Play Store ที่คลิปเก่านั้นนะครับนี่ผมจะทิ้งไฟล์ลิงก์ใต้คลิปนะครับ แจ็คพอตนะครับกดนี่ครับที่ผมอันนี้ผมนี่ติ๊กถูกนะอันนี้ครับ ย้ำนะอันนี้นะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะเข้าเนี่ยมันกดเข้าไป double click กดคลิกครั้งเดียวนะครับ ย้ำนะครับกดคำว่า EXZIP Windows นะกดอันสองย้ำนะครับ กด แตกไฟล์เลยนะนี่กดตรงนี้นะครับกดค้างมันกดตรงนี้นะนี่ย้ำนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ กดนี้นะกดไป กดตกลงไปนะครับ เราใช่ไหมครับ เราจะได้ไฟล์นี้ปุ๊บเข้าไปอีกแล้วกดคัดลอกนะคัดลอกไปนะ คัดลอกไปปุ๊บใช่ไหมครับ นะครับแล้วคุณก็ยักนี่เลื่อนไปทางซ้ายนะ ผมย้ำนะให้ย้ายเกมเศรษฐี SD card ก่อนนะครับ ถ้าไม่ย้ายมันจะเล่นไม่ได้นะมันจะไฟล์มันจะไม่มีผมเนี่ยผมย้ำนะครับเข้าไปนะ เข้าอันนี้นะครับผมจะบอกอันนี้ Android Data หาไฟล์เกมเศรษฐีนะนี่นะครับ ไฟล์ อันนี้เดิม นี่ต่อไปก็เข้าอันนี้นะครับนี่ นะครับเข้าไปนะครับเข้าไปแล้วเข้า Data อีกนะ พอกดวางนี้นะครับ โฆษณาขออภัยด้วย นี่ครับ กดคำว่านำไปใช้ทั้งหมดเลยนะกดเข้าเขียนทับรอนะ ผมบอกเลยนะครับคนที่เข้าเกมเศรษฐีอ่ะต้องลบแอปค้างเกมเศรษฐีด้วยนี่นะครับเข้าเกมเศรษฐีลบแอปค้างเกมเศรษฐีเลยเจ้าเนี่ย นะครับ เนี่ย แอปค้างเกมเศรษฐีด้วยนะครับ ก็เราจะตัดคลิปเข้าเกมเศรษฐีเลยนะครับอ๋อมือดู ทีนะเขาตัดคลิปไปเกมเศรษฐีนะครับ มาต่อคลิปกันต่อเลยนะครับเกมเศรษฐีไม่เชื่อมาดูเลยนะ ใครมาดูกันนะครับเฟตินัมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจใช้ได้ตลอดกาลไหมก็ไม่แน่ใจ เรียบร้อยนะลองเชิญก่อนนะ อย่าผมลองเอาก่อน เพชรวาเพชรก่อนนะ หามันมีโอ้ เสียดายเพชรไม่มี เพชรมีแค่3นะครับเพชรมีแค่3อ่ะนี่ลองเอา5อันที่มีไหม ผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ นะเอาก่อนนะ ห้าน่าจะมีเปล่าก็จำไม่ค่อยได้อะ จำไม่ได้นะว่าฟิตติมัม5กุญแจมันมีไหมขออภัยด้วยนะครับ มันแหลกมันไหนกระตุกอะ จะลองทดสอบก่อนว่ามันมีไหมครับใน นักชื่อ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ ว่ากุญแจมันมีไหม ถ้ากุญแจมีว่าใช้ได้นะ พอไม่ได้กุญแจ โอเค เรียบร้อยกดสุ่มแจ็คพอตนะ อ๋อไม่มีโอเคพอเพชรมีก็ จบคลิปกันแค่นี้นะครับก็ใช้ได้ 100% แล้วก็ใช้ได้ 100% ถ้าใช้ไม่ได้อะถ้าใครคนไหนใช้ไม่ได้ก็ คอมเมนต์มาเลยนะช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับก็คนไหนใช้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ให้ผมเลยนะครับ